จิ้งจอกเฒ่า สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหาความเชื่อมั่น จิ้งจอกเฒ่า ตอนนี้คงต้องเดินตามหาความเชื่อมั่น ความมั่นอก มั่นใจ ด้วยนักลงทุนในตลาดหุ้น ตอนนี้ร่างกายมีลมหายใจก็จริง แต่อยู่อย่างไปวัน วัน ทำงาน เก็บเงินไว้ถัวหุ้นกันต่อไป โรแยนพลัส ขาลง ราคาหุ้นโรแยนพลัส หรือ พี แอล ยู เอส ตกอยู่ในโหมดขาลงด้วยแรงขายรอบนี้ไม่ธรรมดา อาการของตัวหุ้นไม่ได้เกิดจากปัจจัยพื้นฐานที่เป็นเชิงลบ วันนี้จับเก้าอี้ให้แน่นๆ ดับเบิลยู เอช เอ Corporation หุ้นดีก็โดนขาย ดับเบิลยู เอช เอ Corporation หรือ ดับเบิลยู เอช เอ นับเป็นหุ้นที่ดีก็ยังโดนขาย กดราคาร่วงวันใดตลาดฟื้น ดับเบิลยู เอช เอ Corporation ก็ฟื้น โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่หุ้น อินไซด์ ดอท คอม